อายุ 31 โดนตัดรังไข่ออกไปแล้วทั้งสองข้าง กลัวเรื่องกระดูกพรุนมากเลย กินตัวไหนแนะนำหน่อย ถ้าคุณหมอไม่ได้ห้ามทานถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็จ่ายยาทดแทนฮอร์โมนมาให้ด้วยซ้ำก็คือจะเป็นในกลุ่มของเนื้องอกที่ไม่สัมพันธ์กับฮอร์โมน ยังไงคุณหมออาจจะต้องช่วยเสริมให้ในกรณีที่มีอาการร้อนวูบวาบชัดเจน หรือนอนไม่หลับชัดเจน และความเสี่ยงในการเป็นโรคกระดูกพรุนด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ค่ะสามารถทานดีเน่ฟลาโวพลัสตัวนี้ได้เลยเพราะว่าเป็นสารสกัดจากถั่วเหลืองที่มีไฟโตเอสโตรเจนก็คือเอสโตรเจนธรรมชาติจะไม่ใช่ฮอร์โมนสังเคราะห์ละแต่ว่าออยรวมตัวอื่นๆมาให้ด้วย ก็เลยเหมาะสำหรับคนที่ตัดมดลูกรังไข่ที่คุณหมอไม่ได้ห้ามทานถั่วเหลืองออยแนะนำเสริมการเลือกแคลเซียมทานนะคะ แคลเซียมล้วนๆเลยเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูดซึมได้ดีเท่าไหร่ออยแนะนำให้ดูเสริมทั้งแมกนีเซียมนะคะ แล้วก็วิตามินดีวิตามินเคเสริมได้เลยนะคะ เพราะว่าวิตามินดีเนี่ยช่วยเพิ่มการดูดซึมแคลเซียม แมกนีเซียมเป็นตัวที่ช่วยให้แคลเซียมไปเกาะที่กระดูก ถ้าเรารับแต่แคลเซียมอย่างเดียวแล้วกินเยอะเกินไปกลับกลายเป็นฟรีแคลเซียมล่องลอยอยู่ในเส้นเลือดเรากระแสเลือดเราค่ะ ไม่ได้ไปอยู่ในกระดูกแล้วนะคะ ไปเกาะที่หลอดเลือด อันนี้ก็จะกลายเป็นความเสี่ยงแทนนั่นเองค่ะ แต่ถ้าจะดูแลเรื่องกระดูกพรุนนะคะ สามารถทานสารสกัดจากถั่วเหลืองแล้วก็เสริมแคลเซียมแมกนีเซียมวิตามินเควิตามินดีได้เลยนะคะ